อุ้ยกูถืออาวุธทำไมวะเนี่ยเฮ้ยตั้มนี่หว่า โดนจับอะไรวะซีเมน เฮ้ยเมื่อไหร่จะออกอ่ะตีห้าทีจริงหรือเปล่าวะเนี่ย มันท่าตีแบบไหนวะอาวุธนะท่าตีแบบนี้เหรอไม่ได้ท่าตีไมเบสเหรอ กล้าทักปะ กล้าดิทำไมอะ แต่ไม่อยากทัก ก็คือไม่กล้าไงอ่ะ ทำไมจะไม่กล้า ไอ้ตั้ม
ใครวะ
ใครวะ
อ๋อสวัสดีครับคิระใช่ปะ
ใช่ครับใช่โดนจับได้ไงครับ
สวัสดีครับ เอ่อจบปูนครับ
พาสาวเกมเหรอ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับมาที่นี่
ก็เรื่อยๆครับ แล้ววันนี้มาทำอะไรที่นี่ครับเนี่ย
มันยังเข้าไม่ได้ครับที่นู่น
อ๋อ แล้วทำไมมันติดคุกอ่ะ
อ๋อจกปูนเกมไว้เหมือนกันครับ
อืม
เสียงมันหล่อ มีอาวุธอะไรแล้วอะครับ
เอ่อไม่มีอาวุธเลยครับ
อ๋อ กินได้เหรอ โอเคครับ
ครับ
มันพูดโคตรพออะ เฮ้ยมันพูดพอจังวะ <laughs> พูดโคตรพออะ เออน่าจะอยู่กับสาว ไม่น่าจะอยู่กับสาว ครับ ใช่ครับ เออน่าจะอยู่กับสาวชัวร์เลยกูว่าทรงเนี่ย